หนึ่งเคสตัวอย่างนะครับของ Yamaha นะครับ F-310 นะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ได้ข่าวมาสักพักแล้วนะครับว่ามันมีของปลอมนะครับจำหน่ายนะครับในบางร้านนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านไหนบ้าง แล้วก็ช่องทางไหนบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ F-310 ดูหน้าตาแล้วนะครับ ก็เหมือนจะเป็น F-310 แต่ว่าตัวนี้เป็นของก๊อปนะครับ เป็นของก๊อปของปลอมนะครับ งานไม้ต่างๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็โลโก้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ สกรีน F-310 นะครับ แต่มันคือของปลอมนะครับ ซึ่งตัวจริงของเรานะครับ นี่พระเอกนะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ F-310 ของแท้นะ ตัวนี้จะเป็นของแท้นะครับ งานไม้หน้าสปูดนะครับ ข้างหลังมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็ดูโลโก้ด้านบนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ Make in Indonesia นะครับ อันนี้จะเป็นของแท้นะครับ ของแท้ไปลองฟังเสียงกันดูแล้วกัน เดี๋ยวฟังของปลอมก่อนนะ ของก๊อฟเสียงเป็นยังไง ของปลอมนะครับ เสียงโคตรทึบเลยนะครับ ตัวนี้ร้านเราไม่ได้ขายนะครับ ลูกค้าเอามา set up นะครับ ลูกค้าเอามา set up แล้วก็ผมก็ขออนุญาตน้องเขาว่าขอทำเป็นเคสตัวอย่างหน่อยละกันนะครับ เพราะไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยโดนหลอกแบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญนะบอกเลยนะ ของปลอมนะครับ แต่ซื้อในราคาของจริงนะครับ พี่น้องผมบอกเลยว่าอย่าหาทำนะครับ ร้านไหนที่ขายอยู่บอกเลยว่าขอให้หยุดนะครับ เพราะว่าร้านที่เขาขายของแท้เนี่ยเขาจะลำบากนะครับ แล้วคุณมาทำแบบนี้นะครับ น้องอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อนะครับกีตาร์ตัวแรกนะครับ อยากได้ F-310 นะครับ แต่ว่าไปเจอของปลอมแบบนี้ก็น่าเศร้าใจไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงของแท้ดูนะครับ เสียงของแท้ F-310 นี่โอ้โห เป็นไง สวรรค์ อันนี้เสียงของแท้นะครับ ก็ใสกังวานแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่ไม่อยากได้ F-310 ของก๊อปแบบนี้นะครับ หรือว่าตัวแรกเราอาจจะยังดูไม่เป็นนะครับ ดูของแท้ของปลอมยังไงไม่เป็นนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ที่ร้านของเรานะครับจำหน่ายของแท้ 100% นะครับ พร้อมกับบริการปรับแต่ง touching setup ให้เล่นง่ายทุกตัวด้วยนะครับผม